สวัสดีผมมีชื่อว่าจอชและวันนี้ผมก็จะพาทุกคน ไปรู้จักกับอ่าป่าแห่งนี้นะครับ ไม่รู้ที่ไหนเนี่ยโอเควันนี้ผมจะไปที่ประเทศไทยนะครับ ผมเป็นคนมีความฝันว่าผมจะไปเที่ยวที่ประเทศไทยนะฮะโอเคแต่เราไม่มีเงินติดตัวสักบาทเลยเราก็จะ เดินนะฮะ ไม่รู้ว่าจะกี่ไมล์แต่เราก็จะเดินไปในเมื่อเรามีความฝัน เราก็จะทำตามความฝันนั่นเองนะฮะ เราจะไปที่ประเทศไทย เอาล่ะตอนนี้เกิดปัญหาแล้วครับทุกทุกคน ผมไม่รู้วิธีการเดินเดินยังไงวะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดินยังไง เดี๋ยวมึงช่วย <laughs> มึงช่วยเดินดีๆกูก่อน มึงจะล้มทำไมแล้วอ๋อต้องคลิก ไปครับผมทุกคนตอนนี้เราเรียนรู้วิธีการเดินแล้วนะครับพร้อมหรือยัง เหี้ยเนี่ย <laughs> แล้วกูจะรำได้ไงเนี่ยในเมื่อเราจะไปเที่ยวประเทศไทยเราต้องซ้อมการรำไว้หน่อยนะครับผมเผื่อได้ใช้เอาละฮะจักรจันตั้งท่ารำเฮ้ยเอ้ยจะ โอเคโอเคโอเค อ่า อ่าอ่าเอาคลิกขวาโอเคโอเค โอเคโอเค โอ้ยเกมมันนั้น โอ้ผมวิธีวิธีการเดินแล้วครับทุกคนตามผมมาครับตามผมมาครับตรงนี้จะมีทางลาดชันนิดนึงนะครับผมต้องค่อยๆลง
Oh,
Ah, deep breath.
ah, just uh,
You're okay. You're okay. You're okay. You're with Jim?
โอเค นะโอเค นายจิมเออ
I'm Jim.
No, I'm Jim.
ผมจิม
Yeah, no, you're
ไม่ไม่
Just
Jim.
มึงจิม
relax. Nothing to
ไม่
I
be ashamed of. Everybody falls. Let's get you on your feet.
สรุป ใครแม่งจิมวะเนี่ย
I'm good. I'm good. I'm good.
เอออยู่ดีอยู่ดี
What's your name, son?
I'm Nate. I
Nate. Good to meet you.
uh yeah, it's just I, what's this program called?
Program?
Like, what's the, the name of the camp or whatever?
Oh, it's not a camp.
D- uh, do my parents uh
Oh, no. No, no, no. It's just a cave.
uh
But it's mysterious. Of course you're full of questions.
I got it.
But before we get to that, there's just a few things I've got to explain.
Oh, uh, that's okay. I it's are
What?
if I can I go?
Go?
Like, if I leave, are you gonna stop me?
No. Of
Oh,
course not.
okay. Then I'm just gonna head out. Uh, it's nice to meet you.
Okay.
All right, see ya.
All right.
เอ้าสั่งงานว่ะ เฮ้ยมึงมาช่วยสอนวิธีการเดินให้กูก่อนมันเดินยังไงอ่ะฮะ ซับกูอ่านไม่ทันเลยพวกมึงคุยอะไรกันอะ นี่ดูวิธีการเดินเกมมาแล้วเด็ด มาครับทุกๆคนตามผมมานะครับตรงนั้นเขาเป็นใครก็ไม่รู้นะครับปล่อยเข้าไป เราจะมาตรงนี้กันนะฮะเราจะไปที่ประเทศไทยกันตามที่เราบอกไว้ผมต้องขอบอกเลยว่าความฝันมันเกิดจากที่ผมได้ดูคลิปเด็กคนหนึ่งได้พูดว่า อย่าไปบินให้สูงดังใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหวแต่ตอนนี้กูเดินอยู่นี่ ถ้าที่บิดไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร กูแค่ล้มก็พอแล้ว โอเค ไปต่อครับผม เราไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้นแหละ เราจะเดินแบบ โอ้โห ผมเดินแบบสบายมาก ทุกคนดู โอ้ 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 กูชอบฟิสิกส์ กูชอบฟิสิกส์ อ่ะฮะ อ่ะฮะ ขยันขันแข็ง ขยันขันแข็ง กูชอบมาก ฟิสิกส์ตรงนี้ ตูด เอาละครับ ตอนนี้เราออกจากถ้ำแล้วนะครับ เออจะ เออ โอ้โห กูจะออกอยู่แล้วเชียว โอ้ เปลี่ยน camera size กูไม่ถนัดเลยมุมนี้ ชิบหาย เอา เอาที่เดิม โอเค <laughs> มึงเป็นอะไรครับพี่ โอเคครับ อุ้ย เอาละ เกิดปัญหาแล้วครับทุกคน ตรงนี้สงสัยว่าเราจำเป็นจะต้อง อ่า ใช้เทคนิคนิดนึงนะครับ ในการก้าวข้ามเข้าไป เราจะต้องก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เราจะก้าวข้าม ขีดจำกัด เย้ โอ้ย โอ้ รู้สึกว่าข้างหน้านี้จะเป็น อ่า
Wait up, Nathan.
เอ้า มึงมายังไงเนี่ย
I
Jim.
yeah, no, I remember.
From the cave, yeah.
Yeah.
No, I uh, feel like we got off on the wrong foot.
No, I,
Let's just cut straight to the good stuff.
I, I,
Come with me.
I that's
Won't take a minute. Just, it's very close.
actually I do have to. I gotta.
It's not a scam. I'm not gonna charge you any money.
No, I, I don't.
I'm not gonna hurt you.
No, I.
I'm just <laughs> trying to get you some shoes.
Uh, no, I.
Yeah, 'cause of the bare feet.
I don't. Yeah, that's how I. That's how I like it. I just do.
Just your feet.
Yeah, but is there maybe just toilet?
Toilet?
Yeah, I just sorry, I just need to pee.
How badly?
Just normal. Bad.
This is pretty far. I mean, I'm worried about your kidneys.
I've got strong kidneys.
Yeah, just go behind this bush. I'll wait.
They ask you how you are, you just have to say that.
Uh, I I just went away.
มึง มึงล่อลวงเหี้ยเนี่ย
Pee shy.
No,
Yeah.
I.
Yeah, no, you don't want me watching.
No, I you can watch.
I guess I'll just catch up to you.
Okay.
Don't hold it in, Nate. It's not healthy.
Yeah. No.
Uru.
Mm-hmm. Uh, yeah. Ooh. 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 Ooh.
<laughs> No, Uru. Like we say goodbye around here.
Yeah. Yeah.
Yeah. Uru.
Yeah. I like goodbye.
เออ
Ooh.
เออ เฮ้ย กูว่ามันไม่ใช่ละ มึงแน่ๆเลย มึงกำลังจะล่อลวงกูแน่ๆเลย ทุกคนอย่าไปไว้ใจใคร ถ้าเขาชวนไปไหนอย่าไปไว้ใจนะครับผม โอ้ย เออ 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 เหี้ยอะไรเนี่ย ข้ามภูเขานี้ไปเราก็จะถึงชายแดนแล้วนะฮะ yeah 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 เดี๋ยวดิ โอเค ตั้งหลัก ว้าว สู่ประเทศไทย เราจะไปหากะ ไม่หยอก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  หากระเทียม เราจะไปประเทศไทยเพื่อไปหากระเทียม บ้านกูไม่มีเลยมั้ง เฮ้ย อะไรวะ ทุกคนเหมือนผมได้ยินเสียงอะไร ในเมื่อผมเป็น <laughs> ในเมื่อผมมีคนมีความฝันแล้ว ผมรู้สึกว่าผมจะได้ยินเสียงหมาป่าแถวๆนี้นะครับ โอเค เราต้องรีบๆเดินแล้ว เดี๋ยวมืดนะครับผม กูต้องข้าม ก้าวข้ามไป อือ อือ ขาฉีก อือ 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 ทำไมชีวิตกูมาใช้ลำบากจังวะ แทนที่จะนอนอยู่บ้านเฉยๆ กูต้องมาทำอะไรนี่ กูต้องมาเดินอะไรนี่ โอ้ ชิบหายแล้วทุกคน ข้างหน้ามีไม้แท่งหนึ่ง โอ้ สองแท่ง อุ๊ย มันก็ไม่ได้ยากอะไรสำหรับเราบอกเลย มันก็แค่ต้องกะจังหวะให้ดีๆ อ่าฮะ เห็นไหม ไม่ยากบอกแล้ว ไปครับผมต่อ เอาละครับผม ไปเรากำลังจะขึ้น ข้ามภูเขาลูกนี้กันไปนะฮะ ตอนนี้
God.
เอ้ย เดี๋ยว มึงจะกอดอะไร แก้วน้ำใครเนี่ย แม่งกินแล้วไม่เก็บไม่ทิ้งให้มันเป็นที่เป็นทางเนาะ เขารู้สึกว่าจะมีไฟอะไรไม่รู้นะครับผมตอนนี้ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน หกล้มคุกคานเท่าไหร่เราก็จะไม่แคร์ ขึ้น ขึ้นไป โอ้ย โอ้ย ลำบากลำบน อ่าฮะ เฮ้ย จังหวะมา ขึ้นมาละ
Hey, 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 is this anybody's camp? Oh, thirsty. Oh, slimy. Mm. Ah. Mm. Ah. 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 Oh, hey, hey. Oh, mm. Is there anybody there? Oh. Oh.
หิวก็กิน
Just uh, mm. Mm. Ah. Oh. Oh. Mm. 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 Oh. Mm.
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ้า โอ้โอ้ชีชีโอ้โอ้ตายตายตายในขณะที่ผมกำลังเดิน ผมเริ่มคิดแล้วว่า ทำไมผมจะต้องมาเดินอะไรอย่างนี้ ผมเริ่มคิดถึงใครหลายๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผม กูไม่ได้บอบบางเลยทำไมกูมาเดิน เอาเอาเอาขากูเป็นอะไร เอาเอาสันนิบาตแดก ตอนนี้ครับผม เสียงอะไรน่ะ เสียงอะไรน่ะ โอ้โห เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ย โอ้โหแล้วกูทางยากมากทุกคนครับตอนนี้เกิดปัญหาแล้วครับข้างหน้าเป็นทางแบบว่าทางตัดขาดนะฮะ ผมจะต้องใช้ความสามารถของผมทั้งหมดที่มีในการข้ามมันไปให้ได้ กูจะไปยังไงดีเนี่ย ค่อยๆค่อยๆก้าวข้ามค่อยๆก้าวข้ามค่อยๆก้าวข้าม มองดีๆค่อยๆก้าวข้ามนี่ไงแล้วก็อ่าฮะผมข้ามได้แล้วครับทุกคนผมข้ามได้แล้วเย่โอ้ยเอาละครับข้างหน้ามีอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไม่ขนามือเราหรอกบอกเลยโอเคไม่ขนามือเราหรอกบอกเลยนี่เป็นไง ยอดปะล่ะเออนี่นี่นะครับโอ้โหทางข้างหน้าอันตรายยิ่งนัก เราต้องค่อยๆก้าวข้ามก้าวข้ามก้าวก้าว เชยยังหน้า อ่ะฮะ ไปไงเนี่ย ไปเลยเฮ้ยขาฉีกขาฉีกชิบหายแล้วโอ้ยังยัง อ่ะอันนี้แหละชิบหายแล้วของแท้ไปแล้วกูไป โอ้ยชิบหายโอ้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 โหกูไม่ตายได้ยังไง โอ้ยเออ เอออ้อ อะไรกันเราต้องเปลี่ยนเส้นทางนิดหน่อยนะท่านผู้ชม เอาล่ะผมเกิดปัญหาผมก็เลยจะต้องเปลี่ยนเส้นทางนิดหน่อยนะครับอย่าบอกว่าตรงนี้กูลงมาใหม่หมดเลยอะ ร้องกันนะไม่จำเป็นต้องบินที่สูงดังใครเขา จงเดินเอาเท่าที่เราจะเดินไหวไปแบบน้ำดีกว่า ยุบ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  โอเค เออสดชื่นครับผม สะบัดหน้าหน่อยสะบัดหน่อย
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่อง
กับผมผมอาบน้ำเสร็จแล้วครับทุกคนขึ้นมาสะบัดตัวหน่อยสะบัดตัวเฮ้ยชุบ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 เอา อ๋อสะอาดเหมือนใหม่ ไปครับต่อแค่ได้อาบน้ำผมก็รู้สึกดีแล้วครับผมตอนนี้ผมรู้สึกสบายตัวมากนะฮะ สบายที่ตัวแต่ไม่สบายที่ขา โอ้ยกูเพิ่งอาบน้ำมึงอย่าเปื้อนอีกดิกูลงน้ำเลยทีนี้ นักรบย่อมมีบาดแผลเอาละครับตอนนี้ผมได้ทำการอ้อมมาอ้อมภูเขาลูกนั้นมาแล้วนะครับผม ถ้าในเมื่อเราอ้อมได้เราจะข้ามทำไมจริงไหมครับผมกูไม่ได้เมื่อยที่ขากูเมื่อยที่นิ้วนั่งก่อนครับผม ดูรู้สึกเมื่อยขอนั่งก่อน ไปตอนนี้ผมมาถึงประตูเมืองจีน ผมมาถึงตรงประตูนะครับผมเฮ้ย อย่าบอกนะอย่าบอกนะ อืมกูขอเข้าไปดูในถ้ำก่อน กูรู้สึกคุ้นๆ คลับคล้ายคลับคา เหมือนทางนี้กูจะเคยข้ามมา โอ้ย กูว่าใช่แล้วแหละ <laughs> กูว่าใช่แล้วแหละ มาขนาดนี้อ่ะเฮ้ยให้มันได้อย่างนี้สิ ฉันละหงุดหงิดจริงๆเลย อืม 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 ตอนนี้ผมเดินเก่งมากครับทุกคน
Grip, grip, grip.
มึงขาอ่อนเป็นอะไรอาย คืบหน้ากว่าอันเก่าอีกบอกเลย เมื่อกูเดินเป็นคนเมาอย่างงี้วะ <laughs> ทำไมกูเดินเป็นคนเมาอย่างงี้วะ โอ้เป้าหมายเราอยู่ข้างบนตรงนั้นต่อไปนะครับผมเลยต้องขึ้นไปข้างบน สูงชันตรงนั้นนะฮะ ในเมื่อเรารู้จักการเดินจะไม่มีอะไรท้าทายเราได้อีกต่อไป คอยดูทุกคน เราขึ้นมาถูกทางแล้ว ทางนี้แหละครับผม ยาย ผมมั่นใจว่าทางนี้แน่นอน โอ้ พุงถลอกหมดแล้ว โอ้ ลงไปนี่กูตายแน่ๆ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เดี๋ยว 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 ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน โอ้ ว้าอ้อเออ โอ้ย เอ้ย กูขี้เกียจขึ้นไปแล้ว เออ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 กูชอบฟิสิกส์ กูไม่ลุกละ กูจะนอนอย่างเงี้ยแหละ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา ยะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลา อยากกินน้ำลำไยน้ำไหลยายไหลย้อยรสยากกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวเหี่ยวหวีเหี่ยวไปเหี่ยวหวีเหี่ยวมา